ดีครับวันนี้เราจะมา อัดเกม Minecraft แบบ epic epic ได้เปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมได้ไปโหลดโลก Lucky Block มานะครับ ซึ่งแน่นอนผมไม่ได้ซื้อมาหรอก ผมดูโฆษณา <laughs> ผมยอมรับเลยเนี่ย นี่เข้ามาจะมีนี่คาถานี่เดี๋ยวมันยิงมันยิงได้มันยิงได้ ใครสังเกตก็สังเกตไปผมไม่สังเกตให้ดูหรอก อยากสังเกตดีๆว่าว่ามีอะไรพุ่งมาด้วย อันนี้บอลระเบิดเดี๋ยวผมวิ่งไปโยนทางอื่นดีกว่า นี่ ปิ้วนี่ว่ามันจะมีระเบิดเสกออกมา นี่ไอ้ทุกคนสังเกตที่หลอดเลือดนะสังเกตที่หลอดเลือดนะนี่ผมจะถือดาบทองไอ้ไอ้ดาบที่มันอยู่อันแรกอ่ะนี่ดูนะมันจะเพิ่มมาสามหลอดครึ่ง คลิปไปคลิปไปคลิป <laughs> ตอนนี้ตอนเริ่มมาเนี่ยเราจะยืนอยู่ประมาณเนี้ยมั้งไม่รู้หันไปทางไหนอ่ะเพราะผมเข้ามาเล่นแป๊บหนึ่ง เราจะเริ่มทุบอันนี้อันนี้ ได้อะไรอ่ะ อ้าวผมลืมบอกอันนี้มันจะไม่มีกลางคืนด้วยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่มีหรือว่า อ่าชิตอันนี้มันวางไม่ได้ ใช่วางไม่ได้ วางไม่ได้แล้วไม่ให้เขาทำอะไร อ่ะไหน เอา เอาไม่มีที่อะไรเลย วัด อีกแล้วอีกละ โอ้โหเชี่ย ดวงหายอ่ะทุกคน ดวงผมหาย ไม่เป็นไรนี่ ใครลายตา <laughs> ใครลายตาที่ข้ามช็อตนี้ไปก่อนนะ ใครรู้สึกลายตานี่ข้ามเป็นสักพักหนึ่งอ่ะ เอาอยู่ไม่นานหรอก ไปละ โอเคข้ามถึงตรงนี้นะคนที่ลายตา อุ้ยอุโซ pickaxe pickaxe ของโคตรดีอ่ะ ดอกไม้มาทำเชี่ยเลยวางเข้าไม่ได้ ทิ้งไป แหลกมากๆต้องการถังลาวาอย่างด่วนเลย <laughs> อ่ะ ค้าง <laughs> รอแป๊บอ่ะหายค้างแล้ว จะคู่นะ โอเคผมกลับมาแล้ว ผมไปเสกลาวามา เพราะว่าถ้าของมันถูกทิ้งไว้นานๆมันจะโคตรแหลกเลย อ่าอาจจะมีคนถามพี่ทำไมไม่ปล่อยให้มันผลิตให้มันหายไปเอง ผมขี้เกียจ จบนะ เอ้า อ๋อนึกว่าไม่ไหลบ้าตกใจหมด นี่ทิ้งไป พวกนี้ผมจะถือว่าเป็นขยะ นี่ขยะ นี่ไหลช้าอ่ะ เออ ไอเชี่ยผมลืมบอกไปโคตรลายตาเลย เอาสีดำนี่ดีกว่า อีกละ บล็อกนี้วางไม่ได้ทุกคนผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันบล็อกหรือว่ามีอยู่แล้ว ตอนนี้ผมบั๊กมากเลย แป๊บนึงนะผมย้ายปุ่มแป๊บ เออ กดได้ละ อ้าวละได้เวลาเผาทิ้งแม่งเลย เย้ เฮ้ย มีใครเห็นของผมไหมป้อมปราการ ไม่มีมอนเชียเลยหรอกทุกคน โอ้ กอง ว้าว กูไม่ชอบเลยสักอัน <laughs> กูว่าขวด Lucky Block ยังได้ของดีกว่า มั้ง อ้าวกดผิดอีกละ อะไรอ่ะ วู้วู้ ว้าว ทุกคนหลับ ทุกคนปิดตาสักพักผมจะสังหารหมู่ ข้ามไปเลยทุกคนช็อตนี้ข้ามไปเลยผมผมสังหารหมู่ อาเพชรมาอาเพชรมา ข้ามช็อตนี้ไปข้ามช็อตนี้ไป เตือนคุณแล้วนะ ใครที่ยังรักไก่ในเกมไหมครับนะใครชอบไก่ในเกมไหมครับอย่าดูฉากนี้ ผมขอบอก ถอยไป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  นี่ไง เพราะว่าอะไรเลยผมต้องสังหาร โอเคลืมตาได้ผมจัดการหมดแล้วเพราะว่ามันแหลก แต่ผมง่ายๆ สบาย อู้โซ่กระเพชร เอ่อกูมีของเทพอยู่แล้วอ่ะ งั้นก็ เผาแม่งเลย pickaxe หรือ pickaxe วะ เรียกถูกเรียกผิดไงก็ขออภัย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยเผาให้หมดเลย บอกเชื่อดิ <laughs> สนุกกูเนี่ย อุ้ยยาอะไรวะ อู้ลูกอมเอาไหมค่ะ มันมีลูกอมให้โคตรเยอะเลย ให้กูมาทำอะไรเนี่ยเอาไปขายเหรอ เฮ้ยกินได้ด้วยเจ๊ เจ๊ของโคตรดีอันนี้น่าจะกระโดด สูงไม่ใช่ เอาทุก เอาลูกสีไปเก็บยกเว้นสีชมพูนะ สีอื่นเราจะไม่ลองกินนะเพราะเราขี้เกียจ ถึงจะอยากให้เซฟมันนาน เอ้ยไอไอคนนี้ <laughs> มันลกอะ โอเค ไปอยู่มุมล่างได้ไหม ไปอยู่มุมล่าง เฮ้ยนี่คือคำสั่งมาอยู่มุมล่าง อ่ะมุมมุมไหนก็ได้อะ อ่ะไปอยู่ตรงหลอดเลือดกันอ่ะ ขอบคุณ <laughs> ช่างมาเถอะ ในเวลากินลูกอมมหัศจรรย์ วู้วิ่งเร็วมาก มันหมาโดนไล่ตีเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่วันนี้ผมเคยมาสำรวจและเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟเก่าผมทำลายทิ้งไปแล้ว อีอีผมจะบอกให้นะว่าข้างบนมีหีบ จะ spoil แม่งเลย โอ้ไม่มีเชื่อไปก็วางไว้ที่เดิม ว้าว โอ้ไม่มีเชื่อเลยระเบิดไม่หยอกหยอกหยอกไม่ระเบิดหรอกครับ ไม่ใช่แล้วกูแกะนั่งเผา เอากูไปหากล่องไอ้เหี้ย อ้าวนี่ไงกล่อง ไม่รู้กันจะมีที่เก็บของให้กูเยอะไหม
มันสี่ทุ่มแล้วนะเตรียมนอนกันได้แล้ว
โอ้เตรียมตอบพาสอนเลยเพราะผมจะนอนละ อันนี้ใครรู้เห็นทานอะไรพิมพ์บอกว่ามันดียังไงหรือเปล่าเรียนช้ากับอะไร กูออกไม่ได้ไอ้เชี่ย จื้อ เชฟห้องสมุดตอนนี้ผมอยู่บนบ้านเลยเนี่ย ไหนลองคาถาที่เชี่ยคาถาพระเอชาได้ด้วย เป็นไงทุกคนตึงว่าไอ้ คาถาพระเอชาได้ โคตรตึง และห้องที่มีหีบอีกละ อยู่ไหนหีบเอาหีบไหมค่ะเอาหีบไหมค่ะถอยไป เหมือนเดิม <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ ให้ทำไมทำไมข้ารู้สึกว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่าง โอ้โหของโคตรดีอันเนี้ย เนี่ย เออชิตชิบหายเราทำอะไรลงไป ไม่ใช่ของดีเสียของเชี่ยเลยแหละ ของเชี่ย เฮ้ยออกมาจากตัวกู ไอ้กูเผาแม่งเลย ลามไปเออ เอาเค้กมากูจะกิน งำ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  แล้วก็เก็บ กูกินหมูเล่นได้ด้วยเอออัปเดตใหม่ที่ ต้องการชุดเกราะในหมวดนี้ ตายเลยครับ ว้าแต่ของไม่ตกว่ะเสียใจด้วย <laughs> เออเชี่ยกำลังจะมืดละ ทุกคนผมจะตายเนี่ยเลย ไอ้อันนี้ผมไม่ต้องการเผาทิ้งแม่ง เด็ก ธนูกับขวาน ไม่ต้องการ เงา อ้ายชิต เฮ้ยชุดเกราะเท่กูจะเอา เอาชุดเกราะก่อน skin epic มากซึ่งไม่ต้องมาสนใจ skin หรอก เผอิญผมติดวงการทหารนะซึ่งผมไม่ชอบ <laughs> อีอีเอออ๋อ เอา โตลงไปทำไมเนาะ เออเตรียมโดนเผาไปด้วยกันได้เลย อ่าชิต ทิ้งของแป๊บ โอ้ไม่ใจมั่นแต่ผมไม่ต้องการ <laughs> อีอี เจ็ดนาทีละ เผาเผา เผาไว้เฮียน โอ้กลางคืนแล้วผมอยากจริงๆแล้วผมเคยเล่นรอบหนึ่งนะ มันจะมี stick เทพอยู่ ผมหาไม่เจอผมอยากได้ stick เทพมาก เทพผมหมายถึงก็คือไม่ได้ตีทีเดียวตายเนี่ย มันตีแล้วปิวโคตรไกลอ่ะไม่ค่อยไกลมากหรอก <laughs> แล้วหัวโคตรมาทำไมวะ อู้อู้อันนี้อันนี้ damage แปด ไม่เกี่ยว เนี่ยแปดโคตรตึง เฮ้ยไข่ปลาปศุสัตว์ นี่ดู damage แปะดอกเดียวแต่แหก ว่าไง อยากแบบฉันต้องใช้ดาบตีแกเลยหลายหรอ อะไรวะนั่นน่ะ เอ้าไม่มีอะไรอีก เอ้า เชี่ยกระต่ายตาแดงวิ่งน่ารักว่ะ ละก่อน อุ๊บอุ๊บอุ๊บไม่มีอะไรไม่มีอะไรขึ้น ตบความ หวัดดี ต่อย <laughs> อืมมองหน้าหาเรื่องเหรอ อ้าวแมวผมชอบแมวผมจะไม่ฆ่ามัน โอ้ปลาน้อยผู้น่าสงสารฉันจะปิดชีพเจ้าให้ อยู่นิ่งๆสิวะ อ้ากูช่างแม่งละ เฮ้ย เออ กว่าจะส่งคอให้มันอย่างนี้ โคตรนานในการบ่นเนี่ย มาเรามาหาสติ๊กเทปกันดีกว่า โอ้ขอบใจละวะ <laughs> กูจะเสกทำไมวะ ไม่ขอบใจละ <laughs> โอ้ย ไอชี่ ที่เหลือก็
เนี่ย สองร้อยไอ้แม่ไอ้แม่อะไรอ่ะฝากซื้อมาสอง
ไร้ ประโยชน์
สองร้อยอะไร
ติดไหนไว้อะที่บ้านแม่จ๋า
โอ้
อ๋อ
อูชิลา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 
ฝากซื้อหูฟังกับเพาแบงค์ไว้แค่นั้นแหละ
โอ้ยสองร้อยมันจะได้สองอย่างเลยนะพ่อคุณ
ได้หูฟังนี่พี่คิดไม่กี่บาทเองไม่ใช่เหรอ
อืมเอาละยี่สิบไหมล่ะ
ก็เอา
กำลังต้องการ
ฟังได้เหรอ
อะไรมีด้วย
เอาละยี่สิบอ่ะ
มีเหรอ
มีก็ร้านทุกอย่างยี่สิบ
เยี่ยม
ไม่รู้ฟังได้
ได้เหล็กมาด้วย
ฟังได้แหละแต่ว่า
แล้วให้นี่กี่บาทอะ
อะไร
ซื้อจากร้านกี่บาท
ก็มีหลายราคา แพง
กี่บาทขึ้นอีก
ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
เออ
เฮ้ยน้ำหกนิ้ว
แจ็คโก้ <laughs> โอเคโอเคโอเคต๊อปแป๊บไปเช็ดน้ำก่อน ฮัลโหลกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เรามาเล่นต่อเลยละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ เอากูออกไป เออลาก่อนทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยรองเท้าที่ของโคตรดีนะทุกคน ผมขอไม่ใส่แล้วกันแต่แม่งแหละ อ่ะระวางมาแล้วก็ดี แล้วต้องหาบล็อกไว้บ้างละ รองเท้าเนี่ยรู้จักเปล่าผลเท้าไฟ เนี่ย นี่ <laughs> เดินแล้วติดไฟ นั่นแหละไฟที่ผมไม่ใส่อ้าอ้า ไอเชี่ย ตั้งห้าวเหรอ ผมได้อะไรมา โหเชี่ยกูปรุงยาเลยเหรอ ไม่เอาอะ เรียบร้อย อะได้อะไร อือฉี อืมข้างบนเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างนะฉี เดี๋ยวทิ้งไอ้เชี่ยนี่ทิ้งก่อน ไปไกลๆเลยไม่อืม ไม่ถูกใจไม่สนใจละ เออผมไม่อยากรู้เลยนะว่าผมตกจากหอคอยนั้นแล้วมันจะตายด้วย ผมลืมคิดไปได้ไง ว้าวคือมีอะไรอะอะไรอะลูกอม ฉันสนใจสนใจแอปเปิลมากกว่า ลูกอมทำอะไรได้ นี่แหละคือคำถามหลักของผมเอง เงียบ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  ไหนดูสิ ตั้งยี่สิบแปดวิทุกคน เดี๋ยวเออได้แล้ว อ๋อ แต่ลงมากูก็โดน damage อยู่ดีปะ <laughs> โอ้ย แซงทางน้ำได้ไหมเนี่ย โอ้ ลาก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ ดูแป๊บมันมีบางอย่างผิดแปลกไปอ้ออันอ้อเกาะม้า เพลงอะไรมาวะนั่นน่ะ อู้ อู้ให้กูทำอะไรอ่ะ ฮะ อุ้ยแต่กูสนใจนะ วิสนุกใช่ไหม ให้กูขึ้นซะ เอ๊ะทำไมมันละลายอย่างนั้นวะนั่นน่ะน้ำแข็ง
ไปสภาพ
อืม
อาจารย์ไอ้ที่เขาก็จะทำโอเค
มา มา โอเคกลับมาแล้ว เอ้ยอะไรมันจะแจ้งเตือนกันนักกันหนาวะ นี่วางรถไฟ วางเล่นมากเลยนี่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 หัวร้อนมาก หัวร้อนอะไรก่อนอุ้ยไอ้เจ้าไอ้เต้าวิวนั่นนะ ผมว่าผมบ้าละ <laughs> ผมเริ่มบ้าละ ไม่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 ผมไม่โอ้ยเชี่ย แกชอบทำฉันตกใจนะเฮ้ย ตกใจกว่านี้ไม่มีแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเห็นหัวใจแล้วบอกของโคตรดีเฮ้ยนี่มัน อิสเกรวิทาโก ทาโก้กินแล้วได้อะไรวะ ใช่ทาโก้ปะผมไม่รู้ แต่ที่ผมรู้อะไรไม่เอาก็เผาซะ ให้เหียน เผาแม่งเลย กลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะเอาเชี่ยหายเลย <laughs> น่าจะกลัวแหละ เชี่ย เดี๋ยวตกใจดูแบบไม่ธรรมชาติมาก ตกใจจังเชี่ยแมน อู้เอ็นเจพิวของโคตรดีอะ อะไร ไข่ตัวเชี่ยอะไรกัน ไหนว่าไข่มาดูดิ ไข่ใหญ่อย่างนั้นนะ <laughs> มันยังไข่เสกยังไข่เสก ไข่ไว้เสกเออมาถึงนั้นแหละ คิดไปเรื่อยพวกเองอ่ะ <laughs> เอ้า มีคนถามเลยเอ้า โอ้คุณคุณบอกว่าผมคิดไปเรื่อยแสดงว่าคุณก็คิดเหมือนกันสินะ เออเฮ้ย บันไดแร่วะ ข้างบนมีหอยหลอดอะไรอยู่วะ เอ้า มีแค่บล็อกเหล็ก ธรรมดา ธรรมดา แล้วอ่ะ ต้องการสำรวจมอด เฮ้ย เอาข้าออกไป ฮะ อะไรอ่ะ คือ อีหยังวะ อ้อเชี่ยบล็อกอะไรอ่ะ ฮะ แบ็คอะไร ไหนลองดิ อือหือวิ่งเร็วไม่ต่างกัน อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือห้องลูกอมนี่เอง เอากูออกไป จ้ะอ๋อถึงลืมบอกคลิปนี้มีคำหยาบ และอย่าไปเยี่ยงอย่างให้พวกเชื่อ ไม่อยากให้ผมรู้หรอกใครว่าใครไปใช้แตม อ่ะก็คงใช้ตามไปตั้งแต่วินาทีแรกแล้วล่ะ เฮ้ยทำไมกูเตือนช้าจังวะ ชีวิต อ่ะลูกอมนี้ด้วยอ่ะ <laughs> เผาทิ้ง อะไรไม่เอาก็เผาหมด อ๋อ มีบล็อกที่อันนี้หนึ่งบล็อกที่ยังเหลือรอด มาเผา ทุกคนเริ่มงงแล้วนี่ไงไม่ดีจริง อ่ะนี่เหลือสาม เอา เอา อย่างวะ เออ ได้ไข่ประหลาดมาไหนดูชิ คืออะไร โอ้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  no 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 ตอบเจ็ดด่วนเลย วิ่งไปเลย อ๋อ รู้แล้วคืออะไร เริ่มสนุกแล้วอันนี้ อันนี้รู้เลยคืออะไร ในเวลาถล่มเมือง มาสิจะเอาหรือ แจกกันเลย อู้ เข้ามา เข้ามา แอะ มีเป่าไม่รู้อะที่ก็คือต้องการเสื้อ เกาะ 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 เกาะเพชรเก็บไว้ในตัวก่อน ตอนนี้ต้องการถังน้ำมาก ฮะ ได้อะไรอ่ะ เก็บไปยังวะ เนี่ย คืออะไร ฮะ มันคืออะไร อ่ะ ไม่รู้ต้องลอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ขอบคุณได้ต้องการบ้านพอดีเลย หยอก ไม่ต้องการหรอก ปุ่ม กดแล้วมีอะไรไหม โอ้ ยังไม่อยากกดปุ่มอันนี้สนุกอยู่ นี่สนุกชิบเลย ว้าว กูโคตรปัญญาอ่อน ให้กูไปข้างนอกแล้ว เฮ้ย บ้านนี้มีวงจรไฟฟ้าด้วยว่ะ โคตรแปลก ฮะ กูระเบิดบ้านทิ้งดีไหม <laughs> มันอืดมากบ้านนี้ อืดไปซะมากๆเลย แต่สนุกนะบ้านหลังนี้น้ำเก็บไว้ เพราะอ้ายชอบ กับทุบ Lucky Block ล่ะ ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้น
นอนแล้วนะ
ครับ
โอ้โหนี่เองเก็บดิ
แป๊บหนึ่ง อาบแจ๊สเสร็จแล้ว
เจก็ไอ้นี้แล้วลูก
ชืบ
อืมเดี๋ยวไปอืม
ทลายบ้านทิ้ง
วันนี้ไม่นอนดึกนะเมื่อเมื่อเมื่อเช้าทีมรอใช่ไหม
ไม่หรอก
เมื่อเช้าบอกทีมนั่งรอ
ห้องปรุงยา มีหีบพี่ด้วย หีบ ว้าว ห้องนี้ไม่มีหีบระเบิดทิ้งใช่ไหม ทุกคน ขอถามความเห็นหน่อย ห้องนี้ เฮ้ย ห้องอะไรฟะเนี่ย มันคุ้นอยู่เหมือนเคยเจอ
นอนดีๆเลย
ครับ โอ้ รางวัลใหญ่ของโคตรดี ไหนดูอีกทีสิ เสือเมื่อกี้ตาฝาด โอเค ตาไม่ฝาดละ คือของจริงนะเนี่ย มา มาเป็นปราสาทเลย มันไม่ใช่บ้านละ มันปราสาท มันก็คือปราสาท
โอ้โห นี่เห็นไหม
อ่า แป๊บนึง ว้าว ปราสาทดีๆหนึ่งหลังเลย ไหนลองโยนสิ ถึงไหม ไม่ถึง เฮ้ย หรือถึงวะ ไม่ถึง ทำไมต้องเดินขึ้นให้ยาก โอเคเข้าใจละ แต่ผมเป็นทายาทเอนเดอร์แมน ผมเลยได้เรียนรู้ skill อันนี้ขอไม่เก็บไป เพราะเคยกินแล้วมันไม่เกิดผลเชี่ยอะไรเลยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย เอาล่ะไปดีกว่า
นอนนอน นอนกันแล้ววะ
ไปเลย ว้าว ต้องขอบคุณสราไม่ที่ช่วยเขาไว้ ขึ้นไป อ่าไปไหนวะนั่นน่ะ เย้ วับไปวับมาก่อน
เนี่ยตามเก็บขยะให้หมดแหละ
อือหือ
นี่เลยนะนี่
อ่าฮะ นี่ อันนี้ผมเห็นตั้งนานแล้วผมไม่เคยมาสำรวจเลย อะ อยากเห็นแล้วสิ โอเค ผมแอบไปเปิดผมก็มา แล้วสำหรับคนที่อยากให้ผมมาสำรวจอันนี้ ติดตามชมคลิปต่อไปครับ ใครอยากให้ผมสำรวจคอมเมนต์มา ถึงไม่คอมเมนต์ผมก็สำรวจอยู่ดี อีอีมาละบ๊ายบาย จบ